สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องผัดหมี่โคราชของขึ้นชื่อของจังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่ใครหลายคนได้ลิ้มลองและจะติดใจ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ผัดหมี่โคราชเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวนครราชสีมาหรือโคราชบ้านเรานั่นเองนะคะ ดังคำขวัญที่ว่าเมืองหญิงกล้า ผ้าไหมดีหมี่โคราช ปราสาทหิน ดินด่านเกวียนค่ะ ผัดหมี่โคราชเป็นอาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อของจังหวัดนครราชสีมา ดังคำกล่าวที่ว่ามาถึงโคราชไม่ได้กินผัดหมี่โคราชถือว่ามาไม่ถึงนะคะ ความพิเศษของเส้นหมี่โคราชจะมีความเหนียวนุ่มที่ผัดกับเครื่องสูตรลับของชาวโคราชทำให้มีรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วผัดหมี่โคราชกับผัดไทยแตกต่างกันอย่างไร เรามาดูกันค่ะ ผัดหมี่โคราชจะทำจากเส้นหมี่โคราชโดยเฉพาะ ส่วนผัดไทยจะใช้เส้นเล็กหรือเส้นจันทร์ในการผัด ผัดหมี่โคราชจะไม่ใส่ไข่และใส่เครื่องน้อยกว่าผัดไทย แต่ผัดไทยนั้นจะใส่ไข่และใส่เครื่องอย่างเช่น กุ้งแห้ง ถั่วลิสง เต้าหู้ เป็นต้น ผัดหมี่โคราชแค่ใส่ถั่วงอกกับต้นหอมซอย บางครั้งผัดหมี่โคราชอาจจะใส่หมูสามชั้นลงไปด้วย ส่วนเครื่องปรุงของหมี่โคราชจะใส่เต้าเจี้ยว แต่ผัดไทยจะใส่น้ำปลา จุดเด่นของเส้นหมี่โคราชนะคะทำมาจากข้าวเจ้า ซึ่งจังหวัดนครราชสีมาของเราเนี่ยมีการปลูกข้าวเจ้าเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการถนอมอาหาร จึงแปรรูปเป็นเส้นหมี่ โดยการนำเส้นหมี่ไปตากแห้งแล้วเก็บไว้รับประทานค่ะ เอกลักษณ์ของเส้นหมี่โคราชนะคะ จะเป็นเส้นแบน มีขนาดเล็กและยาว มีความเหนียวนุ่มและน่ารับประทานค่ะ การผลิตเส้นหมี่โคราชจะผลิตในหมู่บ้านทั่วไปและเรียกชื่อตามแหล่งผลิตค่ะ เช่น หมี่พิมายจากอำเภอพิมายค่ะ หมี่ตะคุจากบ้านตะคุอำเภอปักธงชัย เส้นหมี่นะคะจะไม่นิยมทำจากข้าวใหม่ค่ะ เพราะจะทำให้เส้นไม่สวย เส้นติดกันและเหนียวเกินไปค่ะ เส้นหมี่โคราชนะคะ จะมีการผลิตอยู่สองรูปแบบ คือผลิตในครัวเรือน ผลิตเป็นหมี่สด หมี่ตากแห้ง ใช้การตากแดดให้เส้นหมี่แห้งนะคะ และการผลิตจากโรงงานคือใช้การอบแห้งค่ะ และวิดีโอนี้จะเป็นการสาธิตการทำเส้นหมี่โคราชในครัวเรือนนะคะ เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
ทำให้มีช่องสำหรับใส่ฟืนนะคะ แล้วก็มีช่องวางกระทะ มีท่อควันขึ้นไปแบบนี้นะคะ นี่เป็นลักษณะของภูมิปัญญาชาวบ้านนะ ใช้ได้เป็นสิบปีเลย ขึงด้วยผ้าขาวบางค่ะ ให้มันมีรูเล็กน้อย ก็ใช้เชือกมัดนะคะ แป้งที่ได้แป้งข้าวเจ้านะคะ ผสมน้ำไปปึ๊บ ใส่เข้าไปหนึ่งขันนะคะ ก็วนให้มันกว้างๆ แผ่นสม่ำเสมอกัน แห้งแล้วก็ใช้ฝาปิด อ่าเดี๋ยวป้าเขาจะ หลังจากที่เราคลึงบนเรียบร้อยนะคะป้าก็ใช้ไม้นะไม้ไผ่นะ ไอ้ก็ไปเลยอย่างนี้นะคะ นี่ก็ใช้ความชำนาญเป็นอย่างมากเลยนะ โอ้ ก็ดึงเลย มาวางไว้บนถาด สุดยอด นี่เป็นถาดนะคะที่จะเอาไว้วางแป้งหลังจากที่เราคลึง นะคะก็ใส่ได้ประมาณสี่อันนะคะเป็น ถาด มันเป็นกระจาดนะคะกระจาดสานด้วยไม้ไผ่นะคะตัวนี้ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเหมือนกัน นี่ยาวมาก ป้าแววกับป้าอำนวยนะคะก็จะช่วยกันนะคะคนหนึ่งป้าแววก็จะเป็นคนที่จะช่วยในการ อ่าบนแผ่นนะคะป้าอำนวยก็จะเป็นคนตากแล้วก็หั่น นะไม่กล้าคุยกับป้าเขาเขาป้าเขาเขินกล้อง นี่ป้าอำนวยก็กำลังจะใช้ น้ำมันนะคะลูบ แผ่นเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้มันติดกันนะคะเวลาที่เราหั่นเนี่ยมันจะได้หั่นง่ายๆนะคะน้ำมันก็ใช้น้ำมันพืชทั่วไปแต่ก็ ลูบไม่เยอะนะคะเพื่อ หนึ่งก็สะดวกในการ ทำในการหั่นนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยนะคะในการที่จะให้ทำงานได้ง่ายหั่นเป็นเส้นได้ง่ายนะคะ หลังจากนั้นป้าๆเขาก็จะเก็บเอาแผ่นนะคะเส้นหมี่เนี่ยซึ่งเป็นแผ่นแบบนี้นะคะแบบนี้เลย ใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะมาวางซ้อนกันนะคะแล้วก็ใช้ผ้าขาวบางชุบน้ำคลุมเอาไว้ นะคะเพื่อป้องกันไม่ให้มันแห้งจนเกินไป แบบนี้แล้วเดี๋ยวเขาจะมาหั่นกันป้าเขาก็จะหยิบแผ่นที่เราตากแห้งแล้วนะคะมา หั่นสังเกตเขียงเนาะ เขียงนี่เห็นไหมแต่ก่อนมันก็ตรงตรงใหญ่ๆนี่แหละพอหั่นไปนานๆน่าจะหั่นมายี่สิบกว่าปีแล้วค่ะเขียงมันก็จะเว้าแหว่งแบบนี้นะคะก็ม้วน นะ ม้วนให้เป็นแผ่นเลย น่ากินตั้งแต่ยังไม่ได้หั่นเลยนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกัน เอาผ้าคลุมไว้นะมีดสังเกตมีด มีดนี่ก็โห แต่ก่อนมันก็ตรงๆแหละนะตอนนี้แหว่งไปละ มีดของมืออาชีพ นี่หั่นเป็นเส้น นี่ที่มาของเส้นหมี่โคราช หลังจากหั่นเอาไปทำอะไรครับปะ เอาไปตากเป็นก้อนๆนะมัดเป็นก้อน
โดยจากคลิปวิดีโอนะคะ เราก็จะเห็นขั้นตอนการทำเส้นหมี่ ตั้งแต่การนึ่งแป้ง การตาก โดยใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านในการทำ โดยเส้นหมี่โคราชของภูมิปัญญาชาวบ้าน ก็จะใช้วิธีการหั่นเพื่อให้ได้ขนาดของเส้นที่น่ารับประทานค่ะ เรารู้วิธีการทำเส้นหมี่โคราชแล้ว แล้วเราจะทำอย่างไรให้เส้นหมี่โคราชอร่อย นั่นก็คือการนำมาผัด หรือที่เรียกว่าผัดหมี่โคราชนั่นเองค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกันก่อนดีกว่าค่ะ โดยวัตถุดิบที่ใช้ก็จะมีหมูสามชั้น น้ำมันหมู น้ำมะขามเปียก พริกแห้ง น้ำปลา เต้าเจี้ยว กระเทียม น้ำเปล่า น้ำตาลโตนด ถั่วงอก ต้นหอมค่ะ และวัตถุดิบหลักที่ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ เส้นหมี่โคราชนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการทำกันดีกว่าค่ะ
นำพริกแห้งประมาณสิบเม็ดหรือตามความชอบลงไปโขลกให้พอละเอียด ใส่กระเทียมลงไปประมาณสิบเม็ด ส่วนหอมแดงจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ตามความชอบของแต่ละคน และโขลกให้พอเข้ากัน นำต้นหอมมาตัดหัวและปลาย จากนั้นนำมาหั่นเป็นท่อนความยาวประมาณหนึ่งนิ้ว หลังจากนั้นเรามาเตรียมหมูสามชั้นกันนะคะ นำหมูสามชั้นไปล้างให้สะอาด และนำมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ นำถั่วงอกไปล้างน้ำให้สะอาด และนำมาแช่น้ำเย็นไว้ ตั้งกระทะใส่น้ำมันหมูลงไปประมาณสี่ช้อนโต๊ะ จากนั้นนำพริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปผัดให้ส่งกลิ่นหอม และใส่น้ำตาลโตนดหนึ่งช้อนโต๊ะ นำหมูสามชั้นที่เราหั่นเตรียมไว้ลงไปผัด ผัดพอให้หมูสุก จากนั้นใส่น้ำปลาและเต้าเจี้ยวอย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ เติมน้ำเปล่าลงไปหนึ่งแก้ว และรอให้น้ำเดือด จากนั้นใส่น้ำมะขามเปียกลงไปสองช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันและรอให้น้ำเดือด ปรับไฟให้เป็นไฟอ่อน และใส่เส้นหมี่โคราชที่เราเตรียมไว้ลงไป จากนั้นรอให้เส้นดูดซึมน้ำประมาณหนึ่งนาที พอเส้นเริ่มนิ่มหรือน้ำเริ่มแห้ง ให้เราใส่ถั่วงอกและต้นหอมที่เราเตรียมไว้ลงไป จากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เมื่อผัดคลุกเคล้ากันเสร็จแล้ว ให้นำมาจัดจานให้สวยงาม โดยมีเครื่องเคียง คือต้นหอม ถั่วงอก และมะนาวหั่นซี่ค่ะ และนี่นะคะก็คือหน้าตาของผัดหมี่โคราช ตามสูตรฉบับของคนโคราชค่ะ และถ้าจะเพิ่มความอร่อยก็ต้องบีบมะนาวลงไปเพิ่มอีกนิดค่ะ เพื่อรับรสความฟินและลิ้มรสความอร่อยนั่นเองค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการผัดหมี่โคราชแบบมีน้ำซอสปรุงสำเร็จกันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่โคราชพร้อมน้ำปรุงสำเร็จรูปนะคะ อันนี้ใช้หมี่เรือนมงคลนะคะ จะมีน้ำปรุงพร้อมสำเร็จรูปเลยนะคะ อ่ามาดูกันนะคะ ว่าส่วนประกอบมีอะไรบ้าง มีผักนะคะ อันนี้คือต้นหอม อันนี้ถั่วงอก อันนี้เนื้อสัตว์นะคะ แล้วแต่เราจะเลือกใช้เนื้อสัตว์อะไรก็ได้ตามที่เราชอบนะคะ แต่วันนี้ขอใช้เนื้อไก่เนาะ เสร็จแล้วก็จะเป็นน้ำ อันนี้น้ำสำหรับล้างเส้นนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยสำคัญมากๆคือน้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะคะ เอ่อประมาณสองร้อยห้าสิบซีซีนะคะ อ่ามาดูกันเลยวิธีผัดนะคะ ปรุงค่ะเทลงกระทะเลย คนสักครู่นะคะ ให้น้ำมันเดือดนิดนึงให้น้ำเครื่องปรุง มันเดือดนะคะ จะได้หอม นะคะเริ่มเดือดแล้ว เริ่มเดือดแล้ว อ่าเริ่มเดือดแล้ว ทีนี้เราจะใส่เนื้อสัตว์ตอนนี้เลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่น้ำเปล่าแล้วค่อยใส่เนื้อสัตว์ทีหลังก็ได้ตอนน้ำเดือดนะคะ แต่วันนี้จะขอใส่เป็นเนื้อสัตว์ก่อน พอเดือดแล้วก็คนเลยนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้งก่อน นะคะ แล้วเนื้อสัตว์จะยังไม่สุกเพราะเรายังไม่ได้เติมน้ำ ไฟปานกลางนะคะ อ่า เนื้อสัตว์เริ่ม เริ่มที่จะสุกแต่ยังไม่สุกนะคะ อ่าเดี๋ยวทีนี้เติมน้ำได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้เติมน้ำได้เลย หลังจากเติมน้ำนะคะ ก็เร่งไฟขึ้นเนาะเมื่อกี้เมื่อกี้มันไฟปานกลางก็เร่งขึ้นมานิดนึงให้น้ำมันเดือดนะคะ รอแป๊บนึง นะคะเริ่มเดือดแล้ว ใช้เวลาไม่นานค่ะแป๊บเดียวผัดหมี่โคราชง่ายมาก แค่น้ำแก้วเดียวนะคะ แต่ถ้าไม่มีน้ำผัดหมี่โคราชจะทำไม่สำเร็จนะคะเพราะต้องใช้น้ำ น้ำเปล่าผสมด้วยเนาะ อ่าพอเดือดแล้วนะคะ พอเดือดแล้ว เราก็ ล้างเส้นหมี่ ล้างเส้นหมี่ นะคะ ล้างนะคะไม่ต้องแช่เพราะเส้นหมี่ถ้าแช่แล้วมันจะเละนะคะหมี่โคราชไม่ต้องแช่น้ำนะคะ อ่าใส่เลยค่ะ ดูไฟนิดนึงนะคะตอนแรกเอ่อเราเราทำไฟปานกลางใช่ไหมคะตอนใส่เนื้อสัตว์แล้วพอใส่น้ำไปเราเร่งให้น้ำมันเดือดพอน้ำเดือดปุ๊บใส่หมี่ก็เบาไฟลงอีกหน่อยนะคะอย่าให้มันแรงมากเดี๋ยวน้ำมันจะแห้งซะก่อนหมี่ยังไม่สุกนะคะ นะคะเริ่มแล้ว เริ่มนิ่มแล้ว เรายังไม่ต้องพลิกนะคะให้มันรู้สึกว่านิ่มสักข้างหนึ่งก่อนก็ได้แล้วเราค่อยพลิกมันจะได้ง่าย อ่าพอเริ่มนิ่มกลับลงอีกด้านหนึ่งเลยค่ะ ง่ายมากเลย เห็นไหมคะเริ่มแห้งแล้ว จะบอกวิธีนิดนึงนะคะถ้าสมมุติว่าเรากะน้ำไม่ถูกเนี่ยเวลาเราใส่น้ำน้อยเกินไปเส้นเหมือนจะแข็งบางคนผัดไม่เป็นใช่ไหมคะ สามารถเติมน้ำได้นะคะถ้าเราดูแล้วว่าเออเส้นมันเหมือนจะแข็งนะตักดูนะคะเนี้ยหมายถึงเส้นยังแข็งอยู่แต่น้ำมันจะแห้งแล้วทำยังไงดี เราเติมน้ำลงไปได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องกินแข็งๆแบบนี้ไม่ใช่ว่าเติมน้ำไม่ได้นะคะสามารถเติมน้ำอีกได้ เพราะว่าบางคนก็ผัดไม่ค่อยเป็นยังไม่เก่งเนาะยังกะน้ำไม่ถูกอย่างเงี้ย นะคะสามารถเติมน้ำได้ ไม่ต้องกลัวเสียรสชาติค่ะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันจะซึมเข้าเส้นเหมือนเดิม นะคะ เห็นไหมคะเริ่มนิ่มแล้ว เส้นของเราจะผัดง่ายค่ะเพราะว่าเราเป็นเส้นหมี่ที่ใช้ข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ เอ่อเส้นมันจะเหนียวนุ่มนะคะ แล้วก็ผัดง่ายนิ่มเร็วไม่แข็งกระด้างนะคะ
ปัจจุบันเส้นหมี่โคราชได้มีการทำเป็นสินค้าสำเร็จรูปที่มีการจัดส่งทั้งแบบออนไลน์และวางขายตามร้านสะดวกซื้อ ซึ่งราคาเส้นหมี่แห้งสำเร็จรูปจะอยู่ที่ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทต่อห่อ แต่ราคาเส้นหมี่พร้อมน้ำซอสปรุงสำเร็จจะอยู่ที่ สามสิบ ห้าถึงสี่สิบ บาทต่อห่อค่ะ ต่อไปเราจะมาดูผลการวิเคราะห์ข้อมูลด้านต้นทุนกันนะคะ ซึ่งจะมีวัตถุดิบทั้งทางตรง ทางอ้อม และค่าใช้จ่ายในการผลิตค่ะ โดยวัตถุดิบทางตรงนะคะ เช่น เส้นหมี่โคราช หมูสามชั้น กระเทียม พริกแห้ง กระทะ เตาแก๊ส ตะหลิว มีด และเขียงค่ะ วัตถุดิบทางอ้อมนะคะ จะมีน้ำมันหมู น้ำตาลโตนด น้ำเปล่า เต้าเจี้ยว น้ำปลา น้ำมะขามเปียกค่ะ และสุดท้ายนะคะ คือค่าใช้จ่ายในการผลิต จะมีค่าไฟฟ้า ค่าน้ำ ค่าถุงพลาสติก ค่าสติกเกอร์ เป็นต้นค่ะ โดยผลการวิเคราะห์ต้นทุนวัตถุดิบนะคะ จะมีค่าเส้นหมี่ สาม บาทจากข้าวกิโลกรัมละ สามสิบ บาท และค่าเครื่องปรุง สองบาทห้าสิบ สตางค์ ต้นทุนแพ็กเกจจะมีค่าสติกเกอร์ สามสิบห้า สตางค์ ถุงพลาสติก สามสิบ สตางค์ เป็นต้นค่ะ ต้นทุนอุปกรณ์จะมีค่าเสื่อมเครื่องโม่หิน สิบ สตางค์ และค่าเสื่อมเครื่องซีลถุง ยี่สิบ สตางค์ ต้นทุนแรงงานจะมีค่าแรงงาน ห้า บาท ค่าไฟ สี่สิบห้า สตางค์ และค่าน้ำ ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ โดยเฉลี่ยต่อหนึ่งห่อหรือ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ รวมราคาต้นทุนจะอยู่ที่ประมาณ สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ค่ะ เราจึงนำมาขายในราคา สามสิบบาทค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับหมี่โคราชที่เป็นสินค้า OTOP ประจำจังหวัดนครราชสีมา โดยนำมาแปรรูป ต่อยอด และเป็นอาหารพื้นบ้านไทย แถมยังต้นทุนน้อย สามารถนำมาประกอบอาชีพได้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผู้จัดทำหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้รับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณค่ะ